Toyota Alphard สองจุดห้า SC Package ปี สองพันสิบแปด และที่สำคัญตัวนี้มี Sunroof และ Moonroof ให้นะ โห MPV นะ ที่นั่ง วี ไอ พี สุดๆ ปรับได้นะ สวัสดีค่ะ พี่แหม่ม สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ วันนี้มี Toyota Alphard สองจุดห้า SC Package ปี สองพันสิบแปด ตัวท็อปสุดเลยนะ อ่า เลขไมล์เพียงแค่แสนสองแสนสองเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญราคาดีมากๆด้วยนะ ราคาแค่ล้านกลางๆเท่านั้น เรามาดูกันนะ คันนี้สีขาวล้วนนะคะ มาดูกันด้านหน้านะคะ โคมไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ แล้วที่สำคัญกระจังหน้าของเขาโลโก้ตัวนี้ของเอาผ่าตัวนี้มันมีเรดาร์ด้วยนะคะ กระจังหน้า Transformer แบบนี้เลยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาพร้อม อ่ะ มาดูกันที่ยางนะ ได้ยางปี ยี่สิบสาม ยังใช้งานได้นะล้อแม็กอลลอยจากโรงงานขอบ สิบแปด ยังใช้งานได้เลยไม่มีริ้วรอยใดๆเลยสภาพดีมากๆนะคะ ไฟเลี้ยวด้านข้างกรอบไฟเลี้ยวด้านข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟให้ด้วยนะคะ มาดูด้านในนะ ฟิล์มก็ไม่มีรอยใดๆนะ เบาะหนัง Alcantara นะคะ เบาะหนังแกะนะ Alcantara two-tone แบบนี้นะคะกำมะหยี่แบบนี้เลยอ่ะมาดูด้านข้างกันนะ ตัวนี้ Memory Seat หมายถึงที่นั่งได้สามระดับอ่ะปรับไฟฟ้าด้านข้างได้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าได้นะคะ มาดูกันที่ พวงมาลัยนะคะ Multifunction Cruise Control นะคะ และตัวเรือนไมล์ของเรานะคะ ไมล์แค่แสนสองเท่านั้น รถมือเดียวป้ายแดงสดสุดๆเลยนะคะอ่ะมาดูกันตัวกันตัวตัวกลางกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เครื่องเสียง Kenwood มานะคะ แอร์ดิจิตอลซ้ายขวานะคะ ตัวเกียร์นะคะ เป็นระบบขั้นบันไดนะคะอ่ะตัวนี้นะคะ ตัวเบรกนะคะ ไฟฟ้านะ คุณลูกค้านะ แล้วก็มีตัวตัวอ่า stop hold นะคะ ให้นะคะกันลื่นไถลให้นะคะ ช่องอ่าใส่น้ำใส่ของ และที่สำคัญตัวนี้มีซันรูฟและ moonroof ให้นะ ช่วงนี้อยากรับลมได้เลย สบายๆ ประตูไฟฟ้านะจ๊ะ เปิดจากด้านในด้านข้างก็ได้นะ หนัง Alcantara เนี่ยเห็นไหมหนังเป็นเป็นแบบกำมะหยี่นะ หนัง Alcantara หนังแกะนะจ๊ะ โห MPV นะ ที่นั่ง วี ไอ พี สุดๆ ปรับได้นะ เนี่ยค่ะ ปรับเอนสบายสบายนะคะ ปรับด้าน นี่ตรงนี้พักน่องได้สบายนะคะ ปึ๊บ โอ้โห นอนเลยค่ะ สบายค่ะ ประตูไฟฟ้านะคะด้านหลังนะคะ ตรงนี้ ภายในกว้างขวางเลยนะพับเบาะด้านหลังขึ้นไปนะ ข้างในเลื่อนได้นะคะ วางของสัมภาระได้เยอะมากเป็น MPV ที่น่าใช้งานสุดๆนะคะสำหรับรถครอบครัวนะ เรามาดูกันนะ ราคานะ ป้ายแดง สี่ล้านนะ ตอนนี้มือสองซื้อได้เพียง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่มองหาอยู่นะ รับรองตัวนี้ เอ็ม พี วี ที่น่าใช้งานสุดๆเลยนะ ที่สำคัญใครที่เครดิตดี สามารถรับรถออกรถนะ ดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะ ถ้าป้ายแดงเราก็ต้องดาวสิบ ดาวสิบห้านะ อย่างน้อยใช้เงิน สี่แสน ห้าแสนนะ มือสองเนี่ยดาวศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ ขอคุณมีเครดิตดีๆ และที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะ ปรึกษาพี่แหม่มนะคะ รับรองพี่แหม่มจัดไฟแนนซ์ไม่เคยพลาด ขอเพียงคุณเช็คบูโรมานะ แบบมีสกอร์นะ รายได้ชัดเจนฟันธงได้เลย ว่าคุณออกรถค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ โทรมาปรึกษาปัญหาจัดไฟแนนซ์ได้ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลย ไม่เสียสตังค์แน่นอนค่ะ รับรองโทรมาหาพี่แหม่มนะ มีเทคนิคดีๆในการจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะคะอ่ะใครที่อยากมองหารับรองเอาไปใช้งานเลย เอาไปต่อยอดใช้งานปีใหม่เนี้ยโทรหาปรึกษาได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทรมาได้เลยพี่แหม่ม สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้นะ ยินดีรับคำปรึกษาไฟแนนซ์ทุกคน